โอ้สามคนที่เก่งฝีมือยอดเยี่ยมเลยคือสามคนนี้ นี่ก็คือบรรยากาศของน้องๆเด็กน้อยอยู่ที่บ้านนายมเมืองซบเบาแขวงหัวพันเนาะที่เขาเจ้ามีอาชีพเสริมของเขา
มันก็มันมานำเฮาเด้
อืม
เจ้า
ปกติมันเขาจะเอิ้นบานจันทนอม
อืม
บ้านจันทนอม
พอเฮา ออกจากทหารขึ้นมาแล้วมันบานเฮามันขาดครู
อืม
เขาเลย
น้องน้อยๆเพิ่นกันนะน่าฮักแท้ฮูซ่านติบเขาแหละลูกโอ้ได้บรรยากาศงามเลยเนาะเขตชนบทเมืองเวียงไชนี่ อากาศก็หนาวหนาวทุกคนฝนตกเลยเนาะฝนฟ้อยงามเด้เนาะบรรยากาศอยู่ที่บ้านปอกเนาะบ้านปอกบ้านปอกเมืองเวียงไชโอ้เย็นเลยเบิ่งน้ำหมอกเนาะน้ำหมอกแล้วก็ฝนฟ้อยลงมา อากาศหนาวแฮงช่วงนี้ก็หกองศาเนาะแต่เขาเขาเจ้าก็เฮ็ดนาแซงเด้เฮ็ดนาแซงนี่เขตนี้นะนาแซงเฮ็ดนาแซงทำนาแซงป้าเขาเจ้าอยู่ทางเทิงเลยนี่นี่เขาเจ้าอยู่เทิงอู้เฮ็ดนาแซงบ้านปอกเนาะบ้านปอกสายน้ำหาวก็มีเขื่อนได้นี่เขื่อนไฟฟ้าเนาะอยู่บ้านใดนี่นะบ้านบางบางแสงเนาะบ้านบางแสง
วังแซงวังแซง วังแซงนายมล่ะ
ชนเผ่ากะมุเนาะบ้านทางนาเฮานี่
เออ
บ้านนายมเมืองเวียงไชอ้าวบ่แม่นบ้านนี้บ่บ้านชายแดนระหว่างเวียงไชซบเบ้าอืมเข้าบ้านซบเบ้าแล้วบ่นี่
ก็บ้านศพเบาห่วย เข้าศพเบาแล้ว
เออเข้าสู่
บ่แม่นเวียงไสได้
เข้าสู่ซบเบ้าแล้วเด้อบ้านนี้แต่ว่าป้ายที่เขาเจ้าติดหั่นเขาบ่เห็นเนาะเขาบ่ได้ติดป้าย
บ่ครับถ้าว่าบ้านนายมนี่คืออยู่เมืองศพเบาบ้านแรกเลยบ้าน
บ้านทำอิฐ
บ้านทำอิฐเลย
บ้านนายมถึงเด้อนะบ้านนายม
บ้านนายมเมืองศพเบานะเห็นป่ะป้ายบอกฮะศพเบาแขวงหัวพัน
บ้านนายม
ต้องไปไปบ้านน้อง
น้องน้อยๆเพิ่นกันนะน่าฮักแท้ฮูซ่านติบเขาแหละลูกสบายดีลูกเรียนห้องเลอแล้วว่าฮูซ่านติบเขาแล้วแล้วจักปีล่ะลูกจักปีล่ะลูกโอ้แปดปีเนาะโอ้ยซ่านเก่งแท้นี่นะนี่ก็คือบรรยากาศของน้องๆเด็กน้อยอยู่ที่บ้านนายมเมืองซบเบาแขวงหัวพันเนาะที่เขาเจ้ามีอาชีพเสริมของเขาของน้องๆนี่ก็คือการสานติบเขาเป็นอาชีพเลยก็ว่าได้เนาะนี่ป้ามาเบิ่งเลยน่าฮักทุกคนน่าฮักที่สุดเลยเนาะนี่ เขาเจ้านี่อายุเจ็ดปีแปดปีนี่เขาเจ้ามีความสามารถหาเงินมื้อหนึ่งได้เงินอยู่ สองแสนห้าขึ้นเนาะเพราะว่าเขาจะสานได้ สี่ห้า หน่วย แต่ว่าหน่วยหนึ่ง ห้าสิบพันขึ้นเนาะ อ่าผู้เหลือก็น่าฮักตาแพงแท้เด้เนาะ เด็กน้อยบ้านนายมเมืองซบเบาแขวงหัวพันกำลังสานตีบข้าวงามๆเนาะเขาเจ้าบ่ได้เบิ่งเลยเนาะที่ว่าจะสะเวลาสานหั้นนี่นี่เขาเจ้าเบิ่งว่าวเสียงเนาะนี่เออน้องๆเบิ่งว่าวเสียงอยู่ไดนี่อ่าน้องเหลือก็คือกันเนาะน่าฮักตาแพงแท้ลูกลูกซื้อแนวเลอ
ชื่อนางคง
นางคงเนาะอายุจักปีแล้วลูก
หก
หกปีหกปีแล้วฮู้หาเงินฮู้สานติบเขาหรือว่าแอบเขาเนาะถ้าเว้าเป็นภาษาบ้านเฮานี่ก็คือแอบเขาที่เขาเจ้าสานขายนี่จะมีแม่ค้ามารับมารับซื้อตลอดเลยเนาะ
โอ้ยคนเก่ง
โอ้ยน่าฮักแท้ลูกเลยซื้อน่ะเลย
ชื่อกวัด
นางกวัดเนาะนางกวัด <laughs> ตาแพงแท้เนาะเขาเรียนป้อเลย
ป. สอง
ป้อซองป้อซองฮู้หาเงินสองแสนปลายต่อมือโอ้ยน่าฮักตาแพงอีหลีเอาน้องนี่เด้ซื้อแน่เลย
นางเวียง
นางเวียงสาวเวียงเนาะโอ้เยอะมานางเยอะมาตาแพงแท้เนาะนี่เยอะมาน่าฮักอีหลีเด้ทุกคนเนาะเป็นสาวงามๆแต่น้อยอันนี้
สามสิบเก้านะครับ
อืม
การเป็นอาชีพนะครับ
น้องพุทธโซโซความเก่งเฮือนเบ้าเสียงเบิ่งดูยกขึ้นทางเทิงได้แม่นบ่แน่นี่ความนี่ก็คือความสามารถพิเศษของเขาเจ้าเลยบ่ได้เบิ่งเลยเนาะนี่ยกขึ้นเทิงเทิงหัวพี่แหละนี่สารนี่
น่ารักนะครับหน้าตาน่ารัก
อืมความเก่งของน้องน้องๆเนาะนี่หลายคนบ่ที่เอาขึ้นมาทางเทิงนี่เป็นเอาลองเบิ่งดูสู่ความเก่งลองดูเออขึ้นพร้อมเดียวน้องพุทธเอาขึ้นอีกเออเอานี่น้องนี่ได้ได้บ่เอาเอาขึ้นรถโอ้สามคนที่เก่งฝีมือยอดเยี่ยมเลยคือสามคนนี้ <laughs> เก่งหลายเก่งหลายลูกนี่ <laughs> โอ้ยเก็บเก็บเก็บ
<laughs> เกี้ยงล่นแล้วโอ้เงินก็ล่นแล้ววันนี้อ้าวแล้ว้
<laughs> เอ ย
เกี้ยงก็ล่นเงินก็ล่นวันนี้โอ้ยคนเก่งของลูก
มีความสุขเนาะ ทุกคนนี่เข้าเจ้าซ่านแบบมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสในเวลาไร้เงินเขาเจ้าแฮงมีความสุขอีกเนาะลูกๆขอถามแด่น้องพุทธก่อนน้องพุทธซ่านติบเขานี่ดีใจบ่ที่ได้เงิน
ดีใจ
แม่นโอ้ดีใจแท้เนาะเมื่อมีมีแม่ค้ามาซื้อได้ไรเงินแม่นบ่มาเก่งแท้เนาะ บ่าวเสียงจะจ้องเอาจักคนเอาไว้เป็นลูกเพอบ่นี่ <laughs> จ้องเอาจักคนเด้อเนาะลูกชายฮักกะเลยอันหกปีปลาย <laughs> เอาผู้นี้บ่ผู้นี้เลยจักปีแล้ว
ได้เจ็ดปี
เจ็ดปีโอ้ยลืนลูกชายไอ้นี่เด้ไอ้น้อยนี่ซะเลยจักปีแล้วลูกโอ้ซ้ำเดียวลูกชายบ่าวเสียงจ้องเด้อบ่าวเสียงจ้องเด้อ <laughs> โอ้ยน่าฮักแท้เนาะความเก่งเนาะทุกคนเนาะได้มาเห็นน่ะล่ะคือว่าบ่อยากกลับเลยนะเบิ่งแล้วมีความสุขแก่น้องๆเนาะนี่เขาเจ้ายิ้มแย้มแจ่มใสโอ้ยอืมบ้านนี้ที่เขาเจ้าเคยสานเนาะเคยสานที่ว่าพ่อแม่เขาเจ้าเห็นพ่อแม่สานลูกก็มามามาเบิ่งสินะเนาะลูกก็เจ้ามาเบิ่งเบิ่งแล้วก็ฮู้สานคือกันเนาะสานไปสานไปมันจะแห้งจะได้ไปจุบน้ำอีกเนาะเพื่อให้มันมันมันอ่อนเนาะ
นับตามปกติ
เพราะอันเอาไม้ที่มาจักสานตีบเขาเอิ้นไม้อันเด้อไม้กวนโอ้ไม้กวนคือเดียวหมดเนาะแต่ว่าไม้นี่ปลูกบ่หรือว่าจากธรรมชาติจากธรรมชาติเลยโอ้มีแต่ว่ามีความรู้มั่นแล้วไปเอาไม้หันมาจักตอกแล้วก็สานแล้วก็ขายได้เงินอย่างง่ายๆเลยเนาะเลยว่าบ่ได้ปลูกไม้ต้นทุนนี่บ่ได้บ่ได้จกเลยว่าซั่นซะเนาะบ่ได้เอาออกเพียงแต่เอาไม้จากธรรมชาติแล้วก็มาจักตอกสานถ้าเอาสานได้หลายก็ได้เงินหลายเนาะโอ้นี่พอเพิ่นนี่ต้นฉบับแท้ๆมันอยู่ทางนี้เนาะต้นฉบับแท้ๆได้ได้นี่สบายดี
สบายดี
<laughs> เจ้าอนุญาตถามพอได้พอซื้อน่ะเหรอ
เสืออินทร
พออินทรโอ้ก็ดีใจเนาะที่ว่าก็ดีใจที่ได้มาเห็นชาวบ้านนายมของพวกเฮานี่สานติบเขานี่เก่งหลายเนาะเก่งหลายเพราะว่าน้องๆน้อยๆหั่นน่ะเขาเจ้าก็สานเป็นแล้วอันพ่อลูกขอถามเลยว่าอันจุน้องๆน้อยๆหั่นน่ะที่ว่าเขาเจ้ามีความพรสวรรค์อยากเรียนบ่หรือว่าพ่อแม่พ่อแม่เขาเจ้าจะแนะนำให้เฮ็ดบ่หรือว่าเป็นแนวใด
จ้าจ้า เออ
เจ้า
ส่วนหลายแล้วก็มีพรสวรรค์เขาเห็นแล้วก็เลยอยากเฮ็ดอยากเอ่อสานหั้นนะ
เจ้า
ก็เลยเกิดขึ้นกับแนวคิดของเขาเจ้าเอง
โอ
อืม เห็นแล้วเลยอ้ยากเฮ็ดเลยหั้นนะ
เจ้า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 แม่นเนาะ
แล้วก็เริ่มแต่อายุห้าปีหกปีนี่สานเป็นโลด
ว้าห้าปีหกปีนี่
<laughs> เออ
ตัวอย่างมาเห็นพ่อแม่สานได้เงินเด้เนาะ
เออ
เวลา
เขาเจ้า
เวลาเข้ามาซื้อเนาะแล้วเขาเจ้าเล็กน้อยมีความคิดเกิดขึ้นมาเองว่า
เออเจ้า
ข้อยก็ให้สานเป็นจะได้เงินสินะเนาะ
เออ
แล้วบัดนี้เด้อมีความถนัดเรื่องการสานว่าซั่นซะเนาะป้าดีใจดีใจเอาขอบใจหลายเด้อพ่อเด้อ
อืม เจ้าเจ้า นี่เป็นนายครูแต่ว่าเกษียณแล้วแม่นบ่
เจ้าเกษียณ
เกษียณ
บำ บำนาญบำนาญ
นี่เนี่ยเป็นบำนาญแล้วกินบำนาญแล้วนี่เพิ่นเนี่ยเป็นคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีว่าง่ายๆเนี่ยในเรื่องของการจักสานเนาะแม่นบ่
เจ้าแม่น
เออสอนเด็กน้อยสอนนักเรียนเนาะ
เจ้า
ก็เลยบ้านนี้ก็เลยกลายเป็นบ้านจักสานเลยโอ้สร้างรายได้ให้เจ้านี้เจ้านี้สร้างอ่าคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติลาวนี่หลายเด้
เจ้า
เพราะว่าถ้าทางทางทางคำเว้าว่าปิดทองหลังพระเนาะถ้าเป็นเป็นความคำคนคนพุทธนะนะ
เจ้า
มีคนที่หมายความว่าคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเด็กๆในบ้านนายมเมืองสบเบาแขวงหัวพันนะครับซึ่งควรที่จะได้รับคำชื่นชมจากทางคนทั่วๆไปนะก็ขอขอถามอนุญาตถามถามถามชื่อ
เจ้า ชื่อจันถนอม
เอ่อจันทนอมนะ
นามสกุลมีตะมอง
เจ้าได้อันเจอนี่ได้จักปีแล้วเนี่ย
หกหกสิบห้า
หกสิบห้าเนาะหกสิบห้าปีก็
หกสิบห้าปีเนาะ อืม
อันบำนาญมา
สองสาม ปีนี่แหละเนาะ
เอาบำนาญสองพันสิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ด
อืม สองพัน
เนาะห้าปีหาปีหกปีเนาะ
สิบเจ็ดห้า ปี้แม่นๆ อือ
กาอันทำอิฐนี่บ้านนี้เนี่ยยังยังบ่ได้อันยังบ่ได้แบบว่ามีการจักสานมา
เบื้องต้นมันจะเป็นอันนี้ตอนเฮาอยู่บ้านเก่าตอนบ่ทันได้ออกมาอยู่นอกพี่หันมันการจักสานเนี่ยบ่ค่อยจะมีชื่อเสียง
โอ้
เฮ็ดตามเป็นตามเกิดของพ่อ
เจ้า
เอาไว้ใส่นะไว้เซอร์
แม่พาเฮ็ดอะนะเจ้า
เจ้า เจ้า
เนาะอืม
และบ้านนี้เบื้องต้นมันก็มันมานำเฮาเด้
อืม
ปกติมันเขาจะเอิ้นบ้านจันทนอม
เจ้า
อืม
บ้านจันทนอม
พอเฮา ออกจากทหารขึ้นมาแล้วมันบ้านเฮามันขาดครูเขาเลยระดมเฮาเป็นครูสอน
อืม อืมเจ้า
ทั้งๆที่ว่าเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าเฮาก็เรียนอยู่ในปสามแต่ว่าบ้านเฮาขาดครูเขาเลยระดมให้เฮาเป็นอาจารย์สอนสอนปหนึ่งปสองสินะ
เจ้า เจ้า
เจ้า
บัดแล้วเฮาสอนมามีความก้าวหน้าเขาเลยว่าโอ้ให้เจ้าเป็นหัวหน้าโรงเรียนสินะแล้วเลยให้ให้เฮาย้ายลงมาสอนอยู่พี่
<laughs> เออ
อยู่ทางนอกพี่นะ
เจ้า
ทางพลทรายทางหน้าพลสุขพี่
เจ้า
เขาเห็นเฮามีความก้าวหน้าแล้วเป็นหัวหน้าโรงเรียนอยู่พี่สินะเฮาเราคิดว่าโอ้การไปการมาก็ยุ่งยากเด้สิเฮาเลยเลยพาครอบครัวเฮาลงมาอยู่นี้เบื้องต้นน่ะนะปีสองพัน
เจ้าเจ้าเจ้า เออปีสองพันเนาะ
เออเจ้าเจ้าลงมาปีสองพันครับเฮามาฮอดแล้วก็โอ้เฮ็ดไปเฮ็ดมาผู้นั้นก็อยากมาผู้นี้ก็อยากมาแหละเลยมาสองเฮือนสามเฮือนจนฮอดปีสองพันยี่สิบสามแล้วพอดีมาหมดละบ้านเลย
อืมมาอยู่นายมนี่
แล้วเฮาเป็นผู้พามาทำเอ็ดลื่นอยู่บ้านนี่นะ
เจ้าเจ้าโอ้
มันเป็นอันนั้นเรื่องที่มาบัดนี้เรื่องการจักสานมาระดมว่าให้มันเป็นหัตถกรรม
อืม
ตอนนั้นนักเรียนจะมีอายุมหกปีเจ็ดปีเฮาว่าคันส่ำนั้นเนี่ยให้มันเป็นหัตถกรรมได้ดูขอนำทางกระทรวงทางห้องการศึกษาประจำเมืองนี่นะ ให้เฮ็ดแนวอื่นเขาจะบ่เป็นตัวอย่างว่าถักเซลเป็นฮูกเป็นผายอะนะมันบ่เป็นแล้วก็เอาละว่าเอาหัตถกรรมสิเนาะแล้วให้เขาเริ่มเฮ็ดหืมไหเนาะมันจะเป็นหืมไห
เจ้า
ต่อมาก็เฮาว่าเฮียนจักสานแอบสิเด้
อืม
ให้พ่อแม่จับตอกให้
เจ้า
อืม
เจ้า
แล้วให้นักเรียนให้เฮียนก่อเฮียนสานมันก็เลยมาเป็นหัตถกรรมของนักเรียนจน
อืม
เจ้า
อื
แต่
เจ้า
อัน
ม
เจ้า
หกปีขึ้นมาฮอดปัจจุบันนี่ซั่นการริเริ่มของการจักสานน่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าเจ้าเจ้า
แม่นแนวนั้น
โอ้ก็กลายเป็นว่าบ้านนี้ก็เป็นบ้านที่มีชื่อเสียงทางหัตถกรรมด้วยเนาะอืมแล้วก็
เจ้าเจ้า เจ้า แม่น
เจ้า
เป็นที่รู้จักแล้ว แล้วก็ โอ้ อ่า ที่มาถ่ายทำรายการนี้ คนเบิ่งทั่วโลกเลยห้าหกล้านวิว
<laughs>
เจ้า
เจ้า
รวมสองคนเป็นสิบล้านเนาะเสียงเนาะ
แม่นคน
เจ้า
สิบกว่าล้านวิว
จะรู้จักหลายขึ้น
แม่น
คนรู้จักหลายเลยตอนนี้บ้านนายมนี่โอ้
อืม จะเป็นบ้านที่ดีเด่นแล้วก็การพัฒนาเขตชนบทเรานี่ก็
เจ้า
รองรับว่า
ก็ก็ต้อง
ได้ดี
ขั้นแรกก็ก็ต้องก็ต้องขอขอบใจคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของบ้านของเด็กน้อยบ้านนายมเฮานี่เนาะถ้าบ่ถ้าบ่มี
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า
ถ้าบ่มีอ้ายจันทนอมนี่ก็บ่มีแล้วเด็กน้อยความสำเร็จแบบนี้เนาะอืมอันนี้ก็ต้องขอชื่นชม
แม่น
เจ้า
จากใจจริงเลยนะก็ขอขอบใจหลายๆเด้
เจ้าเจ้า
เจ้าเจ้าเจ้า
อ
เจ้าเจ้าเจ้า
ขอบใจหลาย
เจ้า
โอกาสทางทีมงานมาเฮาก็บ่มีหยังเพื่อเป็นการยั่งยืนเฮาก็จะขอเอาเป็นหัตถกรรมของที่เฮาริเริ่มขึ้นมาแล้วมันขอให้เบาเสียงอันกระติบข้าวน้อยๆนึงเนาะ
เจ้า เจ้า โอ
ถึงว่ามันจะเป็น้น้อยก็อย่าแต่ว่าจิตใจของอดีตนายครูเนาะ
เจ้า
อดีตอาจารย์เนี่ยขอมอบไว้ทั้งสองสองท่านเลยละว่านั่นน่ะเด้อ
โอ้ขอบใจได้เด้
ขอบใจหลายๆ โอ
อขอบใจ
เออๆตัวนี้ก็เป็น
้ขอบใจขอบใจได้ได้โอ
ขอบใจหลายๆ อืม นี่เพิ่น้จะมอบให้เนาะเป็นรางวัลที่
ขอบใจมอบให้ อื
ชื่นชม
ม อย่างงามเลยโอ
<laughs> เออขอบใจ ขอบใจ
้
อ่า ขอบใจนำพ่อหลายๆเด้
เจ้าเจ้าเจ้าขอบใจ
อโชคดีมีแฮงเนาะ
นี่ก็ขอบอกขอบใจที่มาฮอดมาถึงเป็นครั้งที่สองที่สามน่ะ
อืม เจ้าเจ้าเจ้า
คิดว่าอนาคตก็คงจะมีอีกครั้งเนาะเอามาสุกยู่ให้กำลังใจให้แก่เด็กๆเว้ารวมเว้าเฉพาะกับภาคส่วนนักเรียนเนาะ
เจ้าเจ้า
เจ้า
อยู่เฮาขอให้มันนั่นน่ะขอบอกขอบใจปีใหม่
เจ้า
เดี๋ยวถ้ามาเทื่อหน้านี่ ถ้าเป็นไปได้ก็อ่าอาจสิมีโครงการอันหยังเดี๋ยวมาให้เด็กน้อยนักเรียนโรงเรียนเรา
เจ้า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 
เช่น
เจ้า
ขอบใจ
พวกปืน
เจ้าเจ้า
ล่วงหน้า
พวกนั้นพวกนี้เนาะเพื่อในอนาคตเนาะอืม
แม่น เจ้า
<laughs> เจ้าเอาโชคดีเด้อพ่อ
ครับขอบใจหลายๆ
อ้าวขอบใจ
นั่งพิงไฟอยู่ก็สานตีบเขาเนาะ โอ้ย น่าฮักแท้เด้น้องพุทธเนาะ ฮักตาแพงอยู่บ้านนายม เมืองซบเบาแขวงหัวพัน น้องยื่นขึ้นเบิ่งยื่นคือคือเมื่อกี้เบิ่งเออจังซั่นแหละ
เป็นบ้านชนเผ่าชนบท